อีกหนึ่งปัญหาผิวนะคะที่ทุกคนต้องเจอนอกจากฝ้าเนี่ยก็คือสิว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 นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบนะหรือว่าสิวเสี้ยน สิวผดนะคะ ก็เป็นหนึ่งปัญหาที่เราไม่อยากให้เกิดบนหน้าใช่ไหมแต่ตังๆบอกเลยค่ะว่าถ้าทุกคนมี2ตัวนี้นะคะ รับรองว่าจบเรื่องสิวแน่นอนค่ะ ตัวแรกเลยนะคะกับ Nano Acne Cream GP4G ค่ะ ตัวนี้นะคะ ครีมฝาแดงแรงฤทธิ์พิชิตสิว โอ้โห แค่สโลแกนเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะ แต่ที่กินขาดไปกว่านั้นก็คือคุณสมบัติค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียค่ะ ซึ่งเป็นต้นตอของการเกิดสิว นอกจากนี้นะคะก็ยังป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อสิวได้ด้วย แล้วก็ลดความมันนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการเกิดสิวค่ะ และอีกหนึ่งตัวนะคะ Pico Acne Serum Dragon Blood ค่ะ ซีรั่มลดสิวอักเสบ สมานผิวสร้างเซลล์ผิวอย่างเร่งด่วน ตัวนี้เนี่ยคือเซอร์ไพรส์ตังมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะดูแลอย่างตรงจุดนะ พร้อมกับบำรุงหลังสิวยุบด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวหัวหนอง ลดรอยแดง เติมเต็มหลุมสิวเนี่ย ขวดนี้ก็คือเอาอยู่ อันนี้คือทึ่งมากเลยนะ ยังไม่หมดนะคะ มันมีทึ่งไปกว่านั้นอีก คือตังเนี่ยลองใช้ดูตอนนั้น คือส่วนมากเนี่ยตังจะเป็นสิวตอนที่ประจำเดือนมานะคะ ผู้หญิงหลายๆคนน่าจะเข้าใจเนอะเวลาประจำเดือนมาเนี่ยก็จะมีสิวขึ้นค่ะ ตอนนั้นก็เลยลองแต้มซีรั่มตัวนี้นะคะ ลงบนหัวสิวอักเสบค่ะ ตื่นมาอีกทีนึงเนี่ยก็คือบอกเลยว่ายุบนะ แล้วก็ช่วยบำรุงพวกรอยดำที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่สิวยุบด้วยนะคะ อันนี้ก็คือใช้ดีมากๆเลย แล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะ
เนื้อซีรั่มเขาซึมง่ายกลิ่นโอเคเลยที่สำคัญสารบำรุงแน่นมากๆเลยค่ะ
แบบนี้เลยก็คือใช้ง่ายมากๆค่ะสำหรับตัวนี้ Pico Acne Serum นะคะ อุดมด้วยสารสกัดกว่า 18 ชนิดค่ะ มี Dragon Blood นะคะ สมานรอยสิว ลดรอยแดงและรอยดำ GPLCLR เร่งลดสิวอักเสบและลดสิวติดสาร Multi X BSASM เติมเต็มหลุมสิวพร้อมสร้างผิวใหม่ และ GP4G Extract สารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเลเพิ่มประสิทธิภาพสารสกัดอื่นๆ ให้ทำงานได้ดีขึ้นกับตัว Dragon Blood นะคะ ที่ตังๆได้พูดไปเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการสมานแผลสมานผิวได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ผ่านการวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าผ่านไปเวลา 10 วันเนี่ย Dragon Blood เนี่ยสามารถเพิ่มเซลล์ผิวชั้นนอกได้นะคะ รวมถึงเติมเต็มคอลลาเจนได้ด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นสิวอยู่นะคะ ตังๆก็แนะนำว่าให้ใช้ Nano Whitening Soap GP4G นะคะ ใช้ทำความสะอาดผิวหน้าก่อนเนอะเป็นสบู่ลดสิวค่ะ เพื่อขับสิวออกมาช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นใช้ Pico Acne Serum Dragon Blood ตัวนี้นะคะก็จะช่วยลดสิวนะคะ และสุดท้ายเลยกับ Nano Acne Cream GP4G ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันสิวนะสำหรับใครที่ไม่เป็นสิวนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิวมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันดีคืนดีมันอาจจะขึ้นมา 3-4 เม็ดอะไรแบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะป้องกันเอาไว้ดีกว่าที่จะมาแก้ที่หลังนะคะเท่านี้ก็หมดปัญหาเรื่องสิวสามารถโชว์หน้าสดได้แบบไม่อายใครแล้วล่ะค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าปรึกษาปัญหาผิวหน้านะ ก็สามารถปรึกษา partner Lachule ได้ทั่วโลกเลยค่ะ